สาวภูเรือละเหียใจแท้หนอ คนรูปรอ <laughs> รอคักรอเน่ โอ้ยไม่จบเพลงท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะสาวอำเภอภูเรือจังหวัดเลย สิพาเที่ยวลานคริสต์มาสนะคะ เทศกาลงานคริสต์มาสมื้อนี้ยังจัดบ่เรียบร้อยเถื่อแต่ว่าจะมาออเดิร์ฟให้ท่านผู้ชมเพื่อผ่านไปผ่านมาไกลไปไกลมาหน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือ แวะแชะแชะแชะถ่ายรูปได้จักหน่อยเนาะ บางท่านบอกว่า โอ้ย จะทันงานบ่ล่ะงานเขาจัดมื้อใด จัดยาวๆไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะท่านผู้ชม งานเทศกาลต้นคริสต์มาสครั้งที่ สิบสอง จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อเปิดงาน ท่านใดที่ต้องการมาชมพิธีเปิดนะคะ มื้อนี้ก็จะมีวงดนตรีแล้วก็มีหมอลำน้องไม้เมืองชุมแพนะคะ เป็นน้องไม้มาเอง โตเป็นๆเลยไผอยากสัมผัสไผอยู่อำเภอด้านข้างด้านข้างเคียง หรือเป็นคนในจังหวัดเลย หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวอยากม่วนอยากมันนำกันก็เรียนเชิญนะคะ มื้อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ส่วนท่านใดบอกว่า โอ้ยบ่มักหมอลำบ่มักดนตรี แต่ว่ามักออกกำลังกายกะมื้อวันที่ ยี่สิบห้า เรียนเชิญนะคะมา งานภูเรือ Night Running สองพันยี่สิบสาม โอ้ย อ่านชื่อเขาทึกบ่ละทึกบ่ทึกต้องขออภัยเจ้าของงานเลยเด้อจ้านะคะ ทางส่วนราชการต่างๆที่จัดขึ้นมา เพราะว่าอยากประชาสัมพันธ์ให้กับคนอำเภอภูเรือของเฮาเองนะคะ เพื่อจะได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในอำเภอของเฮาพร้อมเนาะ โอ้ย ท่านผู้ชมได้วิ่งในบรรยากาศค่ำคืนแสนโรแมนติก มีหมู่วิ่งไปนำแดดกะบ่ร้อนบ่ฮ้อนคาใดนะคะ อยู่ภูเรืออยู่บนภูก็ต้องวิ่งขึ้นภูแล้วก็วิ่งลงภูค่ะ ท่านใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศโรแมนติกแบบนี้ก็เรียนเชิญมาวิ่งนำกันเด้อจ้า วันที่ ยี่สิบห้าเด้อจ้า ตอนค่ำๆนี่แหละบรรยากาศดีๆ ย้ำเน้นย้ำจ้า ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นมื้อวิ่งเด้อจ้านะคะ พิกัดของอำเภอภูเรือเบิงบ่ยาก เห็นปลารอดยักษ์กับเห็นดอกไม้สีแดงๆ ท่านผู้ชมแวะได้เลยค่ะ ด้านข้างก็จะมีตลาดสดเทศบาลตำบลภูเรือนะคะ ให้ช็อปให้ชิมอย่าลืมมาใช้ตังค์เพื่อเป็นการหมุนเวียนเศรษฐกิจให้กับประเทศเฮาเด้อจ้าท่านผู้ชม ขนาดบรรยากาศยังจัดบ่ทันเรียบร้อยเทื่อนะคะ แต่ว่าสีแดงของดอกคริสต์มาสนะคะก็เฮ็ดให้แบบสะดุดหูสะดุดตาถ่ายรูปไปหลายรูปมากๆเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศท้องฟ้าโอ้ยดอกไม้ท้องฟ้าเข้ากันดีดี บรรยากาศก็แบบโอ้ยเป็นตามมานอนมาพักแท้นออันนี้เป็นสีชมพูค่ะ นี่สีชมพูนะคะ บรรยากาศนี่คือถือว่ากำลังดีนะคะบ่ฮ้อนบ่หนาวนะคะกำลังดีแต่หลังจากนี้อาจจะหนาวกว่านี้ได้ค่ะ ส้มซื่อคำขวัญนะคะ เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์มั่นคงความสะอาดนะคะอุ้ยบึงด้วยบรรยากาศก็ดีดีนะคะ แดงแป๊ดต้นไม้ก็ได้โอ้ยสะอ่อนให้เด้สะอ่อนต้นไม้ งามหายงามแท้งามว่านะคะ ดอกไม้สองข้างทางนะคะไผอยากไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าก็อุดหนุนกันได้เพราะว่าเมืองไม้ดอกค่ะ ราคาหน้าส่วนนะถูกกว่าราคาในตลาดดังนั้นไผผ่านมาก็คือแวะจักหน่อยนะคะทำราคาต้นไม้นะคะ แวะชอบชมชิมทั้งต้นไม้ทั้งของกินนะคะ จะได้คุ้มค่าบึงด้วยงามแดงแป๊ดนะคะโอ้โห เป็นตาถ่ายรูปแท้นอท่านผู้ชม นี่นะคะเป็นบรรยากาศของงานคริสต์มาสครั้งที่ สิบสอง นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ งานยังจัดบ่ได้ทันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นคร่าวๆนี่ยังบ่ได้จัดดอกไม้ได้จัดยังใส่เถือนะคะ นี่เห็นแค่ออเดิร์ฟบางส่วนเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปนะคะ มื้อหน้าก็จะพามาเที่ยวตอนช่วงวันเปิดงานสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ